สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยๆกว้างขวางนั่งสบายขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ราคาเบาๆไม่ถึง 200,000 นะคะ Kia Carnival เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ ภายในกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ เบาะ 3 แถวค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคันนี้รถเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง Toyota แล้วนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะอะไหล่ คุ้มน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ประตูสไลด์2ข้างนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กว้างนั่งสบายค่ะ ราคาเบาๆนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประตูสไลด์ก็สองข้างนะคะ เหล็กแข็งมากๆเลยนะคะ ขับแล้วปลอดภัยค่ะ นี่ค่ะ กว้างนั่งสบายแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Kia Carnival เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง Toyota แล้วนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2009 ค่ะ ตัวสไลด์สองข้างค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ